ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับผมอะ KV Mas เอ้ยกล้ามาสเตอร์ทีวีนะครับ ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปผีนะครับ นี่เราไปอ่านเรื่องกันดีกว่า ขนาดคนสร้างยังไม่กล้าเล่นเลยแล้วให้คนเล่นเนี่ยมันจะกล้าเล่นไหมเนี่ย ก็ในเรื่องครับ เราโดนท้าให้มาสำรวจหมู่บ้านเฮี้ยนที่สุดๆ มีบ้านทั้งหมด4หลังแต่ละบ้าน จะมีประวัติแตกต่างกันไป ทุกบ้านตายโหงกันหมด สีแดงแทนคำพูดของผี สีเขียวแทนคำพูดของตัวเรา ปิดมอนเตอร์ปรับแสงให้สว่างขึ้น ไปครึ่งหนึ่งอ่ะ งั้นแหละ ก็ นี่มอนเตอร์ปิดแล้ว แสงก็ครึ่งหนึ่งแล้ว จะรออะไรเราก็ไปกันเลยสิครับ เดินมา บ้านหลังแรกอ่านประวัติที่ประวัติ บ้านหลังนี้เด็กหญิงพอเอ้ยเด็กพอยอ อายุ11โดนฆ่าหันศพอย่างเหี้ยมโหด โดยวิญญาณของเด็กสาวไม่ยอมไปเกิด ไหนเข้าไปดิ แหมกลัวอะไร วิธีเชิญดวงวิญญาณเด็กสาว นั่งตรงพรมสีดำ เปิดกล่อง แล้วนำดอกไม้ ปักในกระถางธูปเทียนแล้วปักธูปนั่นแหละเดี๋ยวผิด เดินไปที่ห้องเด็กสาว โอเค แป๊บ นั่งยองๆก่อน แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ปักแม่งตรงนี้เลยเนี่ย กว้างๆอ่ะ วาง วาง เอา เอ้ย ลืมไป ต้องสวดมนต์ด้วยไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง ก็เดินไป มึงเรียกกูมาทำไม ก็เรียกไม่งั้นงั้นแหละ ทำไมคุณไม่ยอมไปเกิด กูจะล้างแค้นคนที่มาฆ่ากูก่อน แล้วใครเป็นคนฆ่าคุณ มึงไม่ต้องยุ่ง ออกไปจากบ้านกูสักที เฮ้ยหนูหูแก้วหูจะแตกอยู่แล้วต้นคิด อย่าตกนะตกทีนี่ ซวยกันเลยทีเดียว ไปบ้านหลังต่อไปกันดีกว่า ข้าม บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีการฆาตกรรมถึง38ศพโห ฉันถูกฆ่าโดย M16 ฉันถูกฆ่าโดยแฟนของฉัน ใช้เย็นๆก็ได้นะครับ ฉันถูกแทง ฉันโดนไฟไหม้ ฉันโดนลาดน้ำกรดต่อยฉันถูกแทง แทงข้างหน้าแทงข้างหลังครับ แทงไง เอามีดแทงหรือว่าแทงอย่างอื่น ไอ้แทงอย่างอื่นคงไม่ใช่หรอกมั้ง ใช่คงไม่ใช่หรอก ก็ไม่รู้คนอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับ บ้านหลังนี้คุณตาคุณยายถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม มีเราพูดอยู่แค่คนเดียวเองอะ ฉันกูจะฆ่าพวกมึง มึงฆ่าพวกกูทำไม ทำไมต้องฆ่ายายด้วย ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น เอ๊ะ อันนี้อะไร เอากระดูกของตากับยายไปฝังไว้ ต้นไม้ใหญ่ที่ครับคุณตาครับคุณยาย เรียงกันไว้อันนี้คุณยายก่อนนะ ตรงไป คุณตาคุณยาย จะกระดูกคุณยายไว้ ว่าทำไมชอบเดินช้าจังเลย โจ๊ะโจ๊ะ เอากูไป บ้านหลังสุดท้ายแล้วบ้านหลังที่สี่ อันก่อน ค้างว่ะไอ้ยจะขุดจะขุดจะขุด เดินไปไหนแล้วไอ้บ้า แหลกจังเลย ทำให้ ตายอยู่ครอบครัว บ้านนี้เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงทำให้ตายอยู่ครอบครัวไม่เหลือเลยสักคน เอาอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว แบบ นี่ ปิดเถอะ ช่วยด้วยฉัน ช่วยด้วย เก็บของ อย่าร้อนยังเลย ช่วยด้วย เอาน้ำช่วย พารอบบ้านทีได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเราร้อน อ่ะแค่นี้พอไหม พอแล้วนะ ไปเถอะ เราจะรีบไปแล้ว เดินอย่างเร็ว เคโตรถไฟ แบบนี้ชอบหมดจังเลย ไปแล้วอย่ากลับมา ไปหาคนอื่นเขากูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว ลุกไหมเพื่อน ชอบบ้านหลังไหนที่สุดครับ เม้นใต้คลิป ผมน่ากลัว ผมน่ากลัว สร้างโดย เนี่ย อะไรอ่านไม่ออก ลืมแล้ว ง่วงไปติดตามเขาได้นี่นะครับ ติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ ก็ ไปโหลดจากของพี่เขามานะครับ ก็ติดตามเขาด้วยนะ นี่ครับ ตามนี้เลย นี่ COLOSJMAZCH และ YMCH นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเขาด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายเงี้ยหนูน้อย